นต์ไหมเห็นนะ เสียอาการตั้งแต่เช้าเลยขอบคุณครับ อันนี้ผู้กำกับก็จะเป็นพี่นิกกับพี่แต้วส่วนตากล้องก็จะเป็นมีพี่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 
เธออยู่ไหมว่าใจฉันมันเจียนละลาย
มีพี่คนหนึ่งอะที่อยู่ทำงาน มีพี่คนหนึ่งเข้าเข้ามาใหม่ แล้วก็มีน้อยหนุ่งแล้วก็เบื้องหลังก็จะมีพี่วูดดี้ มีวูดดี้ มีพี่อูกองนั้นไปไปคนไม่เยอะ ขอบคุณมากๆครับ
มันไม่ดี
ทำได้ทุกอย่าง
เธอที่ไรเป็นฉันก็
ครั้งแรกที่ฟังเพลงให้นักร้องที่ชื่นชอบ ขอบคุณครับ สวัสดีพี่จ้าจ๋านะครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อวานเมื่อกี้ผมไปแอบดูอยู่เปิดเพลงด้วย ขอบคุณนะ
ฉันควรทำไง
ขอบคุณคุณอายด้วย
เสียการทุกทีที่ฉัน
ไม่เคยปั่นเพลงให้ให้ใครเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ช่วยปั่น
การทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
เสียกันทุกทีที่ฉันได้
ฉันได้พบกับเธอ
เบื้องหลังคือเบื้องหลังคือสุดยอดมากการเขียนแต่ละอย่าง ที่แรกผมขัด ผมขัดพี่อยู่ว่า ให้ผมตื่นมาแบบ สะดุ้งตื่นมาใช่ไหมข้อสุดท้ายที่แบบว่าเหมือนเราแอบชอบเขาอะไรแบบนี้ตอนเขาอธิบายมา ผมไปก็ถามว่าสลับกันได้ไหมครับ ให้นุกเป็นคนเสียอาการได้ไหมอะไรแบบนี้แล้วก็ว่า เอ้ยไม่ได้ เองต้องเป็นคนเสียอาการ นี่คือ signature ของเพลงเพลงที่พี่แต่งมา ดีใจที่ได้อยู่ทุกช่วงเวลาขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ทุกช่วงเวลาในของผม นี่คือเรามาฉลองที่ที่โต๊ะที่ไปเคยทำงานนะ แต่เก้าอี้มันเขาเปลี่ยนใหม่แล้วไงมันเป็นโต๊ะพี่โอ ช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นตั้งแต่ยังเป็นพนักงานยังทำงานอยู่ตรงนี้
ลดลดความน่ารักลง
จนมาถึงทุกวันนี้ทุกอย่างมันมีเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงมาก ถือว่าหนึ่งเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่
ฉันมัน
โคตรท้าทายในชีวิตปายเลย ว่าเรียนเรียนจบสี่ปีมันท้าทายมากแล้ว การทำตรงนี้มันท้าทายมากกว่า
อย่ามาทำ
ท้ายมากกว่า
อย่ามาทำ
ขอบคุณค่ะท้ายมากกว่า ขอบคุณครับผมของรางวัลทุกๆอย่างขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่เอด้วยนะ แล้วผมก็จะ อ้าว ถ้าว่าผมมันแย่ผมจะทำให้คุณดูใหม่ แต่รอก่อน เพราะว่า รอบที่แล้วที่มันมันพลาดมันพลาดเพราะว่าก้าวกระโดดเกินไปมันเป็นความสะเพร่าของผมเอง คือว่า เพลงแบบนี้มันต้องวักอ่ะแล้วก็ลองดูครับพี่นะ พี่นัทพี่นัทก็อ้าวลองเลย ทุกครั้งที่ฝึกร้องผมว้ากตลอดวันนั้นผมว้ากทุกวันผมเจอหน้าใครผมก็ว้ากใส่เขา ว้ากเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราไปเวทีไหมเวลาว้ากเราพ่นออกเวลา ไปว้ากกับนุกแบบนี้มันพ่นออกตลอดเลย พ่นออกไปแล้วคราวนี้พอมาว้ากที่ save เสียงจริงๆพี่แนบสอนว่าไม่ได้แบบนั้นไม่ได้แบบนั้นทำให้เสียงพังต้องว้ากเข้ามาวากเข้ามา มันก็จะเป็นแบบติดๆขัดๆล่ะแล้วช่วงนั้นคือ ก่อนขึ้นเวทีคือผมว้ากตลอดเลยนะพอคราวนี้มันตอนนั้นมันดึกไง เสียงที่ผมว้ากมาทั้งวันมันว้ากได้อยู่แล้วพอวันจริงๆเสียงตอนนั้นมันหมดทีนี้ ผมก็เลยโอ๊ย นิดเดียวอ่ะ
อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดี รู้ไหม จ้องตาเธอทีไร เป็นฉันก็วนก็วายทุกๆทีอยากจะบอกว่ารักเธอ
ปายแทนตัวเองว่าปายแทนผมไหมอ่ะลองดู
ฉันควรทำไง
อ่ะ
ดี
ไปก็ ไปก็ผ่านมา ว่าเออ ที่แรก คือถามว่ามันเป็นข้อบกพร่องไหมมันก็เป็นข้อบกพร่องในในของปายอะ ก็คืออ้าวทีแรกว้ากมันว้ากไม่ออกใช่ไหมแล้วทีหลังๆมาถึงว้ากมาออกปายก็ อ้าวว้ากแรกไม่ออกไม่เป็นไรไหนลองว้ากใหม่สิไหนๆมันก็ได้อยู่หน้าเวทีแล้ว ก็เป็นแบบที่พี่ๆทุกคนเห็นนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะตั้งใจให้มันมากกว่านี้จะพยายามให้มากกว่านี้ไป ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อู้งานหรือเปล่าเนี่ย คุณครับ กลับบ้านได้แล้ว ถึงงานแล้ว
ขอบคุณพี่กวางนะครับ <laughs> สามสิบยังไม่ได้ไม่ได้ พลิกเพลงเลยครับว่าจะร้องเพลงอะไรบ้าง แต่ไปส่งเพลงไปแล้วเดี๋ยวรอดูนะ แล้วกับสิงห์เรคคอร์ด วันนี้พวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดทุกคนจะไปเรียน จะไปพบคุณครู คุณครูสอนร้องเพลงกันทุกคนครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดด้วยนะครับ เพราะว่าสิงห์เรคคอร์ดจะต้องแยกแยกแยกออก ไม่ได้แยกหมายถึงแต่นั้นนะ แยกครูสอนไง เพราะว่า เอส พี กับสิงห์มิวสิกเขาจะร้องเป็นลูกทุ่งอินดี้ใช่ไหม ของสิงห์เรคคอร์ดเป็นสตริง ก็เลยจะได้แยกครูกัน ครูครูที่สอน พวกเราสิงห์เรคคอร์ดพรุ่งนี้จะเริ่มต้นเรียนพร้อมๆกัน เรียน พี่ๆเขาจะเรียนเป็นกลุ่มอยู่ไปก็จะมีเรียนเป็นกลุ่มแล้วก็แยกเดี่ยวด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะ
แม้จะไม่มีปาร์ตี้ฉลองปีใหม่ เชื่อเถอะเรายังได้อยู่กับครอบครัว มีสุขภาพที่ดี ดูแลกันและกันคือสุขที่สร้างได้เอง และเราจะผ่านปีใหม่นี้ไปด้วยกัน
ไปเคยเจอโฆษณาที่แบบ
เค เอฟ ซี อยู่กับ
เกือบสองนาทีกว่า แบบอ้าว
ที่สร้างได้เอง และเราจะผ่านปีใหม่นี้ไปด้วยกัน
ไปเคยเจอโฆษณาที่แบบ
เค เอฟ ซี อยู่กับ
เกือบสองนาทีกว่า แบบอ้าวข้ามไม่ได้ด้วยนาที่แบบ
เค เอฟ ซี อยู่กับ
เกือบสองนาทีกว่า แบบอ้าวข้ามไม่ได้ด้วย
แค่นั้นไหวไหม โห smart อะ
ยิ่งเรียนรู้ยิ่งพัฒนาตัวใช่
โห smart อะ
ยิ่งเรียนรู้ยิ่งพัฒนาตัวใช่
กับชีวิต smart ของทุกคน
ต้องฝึกเรียนรู้ โชว์ไปด้วยกันครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนเลย จะหนึ่งล้านหนึ่งแสนละ ก็จะไหนอะ ขอบคุณนะคะ วันนี้มาขอบคุณพี่ๆทุกคน เอ้ย ใคร
ฉันสั่น
ขอบคุณนะนอนนะ
ใจฉัน
ขอบคุณเย้วเย้ว ชมพู่ ขอบคุณทุกคนเลย
อยากจะบอกให้เธอลด
วันนี้ไปก็ไปก็ขอบคุณนะครับ
ลดลดความน่ารักลงมานิดนึง
มา มาขอบคุณ
ไหมว่าใจ
ยังไงไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามเพลงเสียงอาการด้วย แล้วก็ทุกๆเพลงของค่ายสิงห์พวกเรานะครับ พวกเราตั้งใจคัดสรรงานคุณภาพขึ้นมานะครับ อาจจะมีผิดพลาดประการใด พวกเราก็ขออภัย เอ้า ขอบคุณคุณอ้อมไอยาด้วยครับ อาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะครับ ทุกคน พวกเราก็เต็ม ทำทุกอย่างเต็มที่ ทุกๆ เอ็ม วี ทุกๆ ทุกๆงานโฆษณาไม่ว่าอะไร พวกเราก็ตั้งใจทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ แต่ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณหนึ่งล้านวิวในวันนี้ที่ร่วมเดินทางมากับปายนะ แต่หน้าคอมปวดตามากเลยพักสายตาด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับทุกคน